สวัสดีค่ะ พบกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter พื้นที่สื่อโดยภาคพลเมืองที่ทุกคนสามารถร่วมสื่อสารได้ค่ะ คลองบางเขนเป็นเส้นแบ่งการปกครองระหว่างเขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร และอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ ทุกๆ ปีช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ชาวบ้านสองริมฝั่งคลองจะรวมตัวกันจัดงานประเพณี แห่เรือชักพระหลวงพ่อสัมฤทธิ์พระพุทธรูปเก่าแก่แห่งวัดเวตวันธรรมาวาสหรือว่าวัดเชิงหวายค่ะโดยจะมีการอัญเชิญพระพุทธรูปลงเรือเพื่อให้ชาวบ้านสองริมฝั่งคลองบางเขนได้ร่วมกันสักการะ ติดตามการสื่อสารเรื่องนี้กับนักข่าวพลเมืองทีมสามัญชนค่ะ
วันนี้สองฝั่งคลองบางเขน ที่ผ่ากลางระหว่างเขตบางซื่อ กรุงเทพมหานคร กับอำเภอเมืองนนทบุรี มีความคึกคักเป็นพิเศษ เนื่องจากวันนี้เป็นวันจัดงานประเพณีแห่เรือชักพระหลวงพ่อสัมฤทธิ์ ที่พิเศษกว่าปีก่อนๆ เนื่องจากมีการอัญเชิญหลวงพ่อสัมฤทธิ์ลงเรือ แต่ก่อนนั้นประเพณีแห่เรือชักพระหลวงพ่อสัมฤทธิ์จะแห่บนเรือ โดยผ่านคลองสองคลอง นั่นก็คือ คลองเปรมประชากร และคลองบางเขน แต่เมื่อสี่ปีก่อน สภาพต่างๆของคลองบางเขนได้เปลี่ยนไป มีประตูน้ำกั้น มีสะพานทอดขวาง และมีการก่อสร้าง จึงทำให้ประเพณีที่เคยสืบทอดมาได้เปลี่ยนรูปแบบไป ไม่สามารถแห่ทางเรือผ่านคลองบางเขนได้ จึงต้องอัญเชิญหลวงพ่อสัมฤทธิ์แห่ขึ้นรถแทน แต่ทว่าประเพณีอันดีงามของคนริมคลองบางเขน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนกับสายน้ำที่ถูกหลงลืมไป ได้หวนกลับมาอีกครั้ง ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือของคนทั้งสองฝั่งคลอง ในนามชมรมอนุรักษ์คลองบางเขน และหน่วยงานจากทั้งเขตบางซื่อ เทศบาลนครนนทบุรี ที่อยากจะสืบสานประเพณีให้ดำรงต่อไป วันนี้เป็นเหมือนงานรื่นเริงของชาวบ้าน มีการร้องรำทำเพลง การแข่งขันพายเรือ ใครที่มีบ้านอยู่ริมคลอง และมีเรือเป็นของตัวเอง ก็จะนำเรือเข้ามาร่วมแข่งขันด้วย และอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือ ชาวบ้านจะพากันนำขันใบเล็กๆ มาขอน้ำมนต์จากขบวนแห่ ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเอาไปประพรมที่นา ประพรมบ้านเรือนของตนเพื่อความเป็นสิริมงคล
คุณพระองค์พ่อสำลิดนะท่านได้มาแห่ทางน้ำนะนะเขาจะแห่เรือชักพระทางน้ำนะ
แม้ว่าปัจจุบันสภาพคลองจะเปลี่ยนไป แต่ว่าทางวัดและคนในชุมชน ยังคงพยายามร่วมกันสืบสานประเพณีดั้งเดิมของท้องถิ่นเอาไว้ค่ะ เพื่อที่จะแสดงถึงความผูกพันระหว่างชุมชนกับสายน้ำ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวแบบนี้ผ่าน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ และกลับมาพบกับนักข่าวพลเมืองได้ใหม่ สวัสดีค่ะ